ไปฉีดวัคซีนกันนะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
เพื่อคนที่เรารักครับ
ฉีดวัคซีนเท่ากับหยุดเชื้อ เพื่อที่เราจะได้กลับมาใช้ชีวิตแบบปกติให้เร็วที่สุดค่ะ
มาฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน
สร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศไทย
มาฉีดวัคซีนกันเถอะครับ
ไปฉีดวัคซีนกันนะครับ
เราจะได้เดินทางกลับไปหาพ่อแม่และคนที่เรารัก
เราจะได้ออกไปทำงานที่เรารัก
เพื่อบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อตัวเราและเพื่อคนที่เรารัก
หมอพร้อมฉีด
เราพร้อมหยุด
หยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะครับ
ไปฉีดวัคซีนกันเถอะครับ เพื่อเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันอย่างมีความสุข
หยุดเชื้อเพื่อชาติ
มาร่วมกัน
ฉีดวัคซีนเถอะครับ
ไปฉีดวัคซีนกันนะคะ เพื่อคนที่เรารักและตัวคุณเอง
ไปฉีดวัคซีนกันนะครับ เพื่อที่เราจะได้
ใช้ชีวิตกับครอบครัวอย่างมีความสุข
กลับมาใช้ชีวิตแบบปกติ
ทานข้าวร่วมกัน ไปเที่ยวด้วยกัน
ไปฉีดวัคซีนกันนะครับ
ไปฉีดวัคซีนกันนะคะ
ฉีดวัคซีนหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะคะ
บี ที เอส พร้อม เรามาฉีดวัคซีนกันเถอะค่ะ
พวกเราพร้อมแล้ว แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยัง
ไปฉีดวัคซีนกันนะครับ